เรื่องน้องชายเล็กสั้นค่ะ มียาเพิ่มขนาดไหมครับค่ะ
คือมักจะคิดว่า <coughs> เล็ก เนื่องจากว่าดูตอนที่มันยังไม่ขยายตัวนะคะ แล้วก็ยังไม่ปฏิบัติการเต็มที่ ถ้าคุณรู้สึกเล็กสั้นแล้วมีปัญหาในการปฏิบัติการเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเหมาะสม กับสรีระคนไทยอยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็ทั่วๆไปไม่มียา ที่รับรองว่าจะทำให้นะคะ ยาหรือสมุนไพรที่ทำให้ใหญ่ยาวได้นะคะ แต่การออกกำลังกายการดูแลตัวเองให้แข็งแรงจะทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไอเพศดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
การแข็งตัวก็จะทำให้ดูยาวยืดยืดยืดมายาวใหญ่ขึ้นมาได้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ให้เส้นเลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศดีออกกำลังกายค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าอ้วนลดน้ำหนัก เพราะอ้วนนี่จะทำให้เหมือนจูเล็ก
อืม
โดยอัตโนมัติเนื่องจากว่าไขมันมันเยอะนะคะ มองของของตัวเองก็ไม่ค่อยเจอ ก็จะคิดว่าของตัวเองเล็กนะคะ ก็
ค่ะ
สรุปว่า ต้องเช็คดูจริงๆค่ะว่ามันเล็กจริงหรือหรือเล็กจนมีปัญหา ถ้าเล็กจนไปมีปัญหาพบแพทย์เลยนะคะ ซึ่งศัลยกรรมบางอย่างก็จะช่วย
อา
ยืดขนาดได้ แต่เขามีข้อบ่งชี้นะคะ ถ้าเราขนาดก็พอดีอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้ยืดใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนการฉีดต่างๆเนี่ย นะคะ ล่าสุดนี้ก็มีคนคุณผู้หญิงมาหาว่านอนกับแฟนทีไรเนี่ย
ค่ะ
ก็เจ็บช่องคลอดและเชื้อราขึ้นเต็มเลย
อืม
ก็ขอให้ตรวจคุณผู้ชาย
อืม
ว่าคุณผู้ชายมีเชื้ออะไรไหมพอเปิดดูโอ้โหคุณผู้ชายฉีด นะคะ
ค่ะ
ฉีดน้ำมัน น้ำมันมะกอก แน่นอนค่ะฉีดน้ำมันมะกอกก็บวมอักเสบก็เปิดไม่ได้ ก็ใส่เข้าไปฝ่ายหญิงก็เจ็บนะคะพอรูดไม่ได้ก็ใส่ไปทั้งดุ้นก็เจ็บ
อ๋อ เออค่ะ
ฝ่ายชายก็ไม่ถึงจุดสุดยอดฝ่ายหญิงก็เจ็บ แล้วก็ติดเชื้อจากการอักเสบของหนังหุ้มปลายนะคะ
ค่ะอ๋ออืม
สรุปใหญ่แต่ไม่ไม่มีคุณภาพใหญ่ๆเลยนะคะ
<laughs>
รักคืออะไร